วันนี้มาทำกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนวัดคลองคางครับ คุณ ยากร
คืออย่างนี้ครับคือทางตลาดริมปิงเนี่ยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายไอ้แร่ไพโรลูไซต์ซึ่งแร่ตัวนี้มันเอาไว้บำบัดระบบประปาโดยไม่ต้องใช้คลอรีนกับสารส้มเพิ่มเพื่อคุณภาพนะฮะ
แจ่มใส
ทีนี้ท่านนายกบึงเสนาเนี่ยนายกรวยเนี่ยก็รู้จักผมแกก็ประสานว่าเอ้าคุณหนึ่ง พอดีพอดีทางเหมืองแร่เราเนี่ยมีมูลนิธิด้วยเขาเรียกมูลนิธิน้ำดื่มสะอาดเพื่อชีวิต นี่ท่านนายกก็รู้จักมาคุณแกก็มาบอกว่าเอาคุณหนึ่งมีมูลนิธิเนี่ยมาช่วยเด็กหน่อยสิเอามาทำให้หน่อยเพราะที่น้ำที่เนี่ยมันมีปัญหามากมันเป็นน้ำบาดาลแล้วมันแดงมากนะฮะอย่างที่ท่านเห็นมันแดงเด็กเขาก็ใช้อุปโภคบริโภคไม่ได้ เราก็มาดูกันแล้วก็เอ้านายกแหมนายกของนี้เราก็เอาเลยวันนี้ก็มาลุยทำเลยเมื่อวานมาดูวันนี้ก็สั่งคนมาทำงานให้ให้นักเรียนเลยก็ก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะฮะที่ให้มูลนิธิมาได้ขับเคลื่อนแล้วก็เอาน้ำดื่มสะอาดมาให้นักเรียนกับอาจารย์เขาใช้ครับผม
ครับส่วนนายกว่าไงครับลอง คุยนิดนึงว่าความเป็นมายังไง
จริงๆแล้วประปาตัวนี้คือทำมาได้ประมาณสักสี่ห้าปี หลังจากทำแล้วก็ใช้ได้ประมาณอยู่สองเดือน คือน่าจะเป็นด้วยความลึกหรืออะไรก็ช่างน้ำก็เลยขึ้นมาไม่ได้มาตรฐาน ก็ออกมาสภาพแบบแดงแบบที่เห็น อันนี้บังเอิญก็ไปรู้จักคุณหนึ่งเจ้าของตลาดริมปิงเขาในนามของมูลนิธิน้ำดื่ม
ครับ
น้ำดื่มเพื่อชีวิตหรือน้ำดื่มสะอาดเพื่อชีวิตอะไรเพื่อสุขภาพ
ครับ
คือก็ได้เล็งเห็นว่าเออเด็กเด็กต้องใช้ต้องต้องดื่มต้องกินต้องใช้และอีกส่วนหนึ่งก็มีการประกอบบรรจุขวดบรรจุใส่ขวดเพื่อแจกจ่ายชาวบ้านฟรีมั่ง เก็บตังค์มั่งเพื่อเป็นรายได้แก่เด็ก คือก็บังเอิญได้มีได้มีแร่ตัวหนึ่งทาง หนึ่งคุณหนึ่งก็เป็นตัวแทนที่จำหน่ายก็เคยประสานว่าขอให้มาช่วยเด็ก มาช่วยแต่โรงเรียนวัดคงคาง บึงเสนาทนครสวรรค์นี่ครับ คือก็ต้องขอขอบคุณ หลายๆฝ่ายที่ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ไอ้จุดนี้คืออะไรครับท่านนายก
คือถังกรองไหมครับเราเรียกถังกรองถังกรองครับ
และอันนี้ทำแล้วถูกไหมฮะ
ครับทำถ้าทำไปตัวเดียวมันมีจะมีทั้งหมดสี่ตัวเพิ่งทำไปตัวเดียว คือเมื่อวานนี้คือแค่ทดลองว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล
ครับ เอางั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยของจริงเลยว่าตัวที่ทำแล้วจะมีสียังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม อะไรครับคุณปัญญากรครับ
ตัวนี้คือแร่เพโรลูไซต์นะฮะที่เอามากรอง น้ำดิบเพื่อมาใช้น้ำประปาอุปโภคบริโภคทีนี้แร่ตัวนี้มันมีคุณสมบัติในการดักจับโลหะหนัก สังกะสีสารตะกั่วสารหนูนะฮะแบคทีเรียมันจะกำจัดหมดเลยซึ่งจะทำให้น้ำสะอาดมากบริโภคได้เลยเราไม่ต้องเติมคลอรีนเพราะคลอรีนเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาเหมือนกันนะฮะเราเอาไปต้มเอาไปรับประทานเลยเนี่ยไม่ได้ ใช้แร่ตัวนี้จะตัดปัญหาทุกอย่างเลยครับผม
แต่ถ้าเกิดประชาชนสนใจจะติดต่อยังไง
เออไปติดต่อที่ตลาดริมปิงได้เลยครับ ตลาดริมปิงนครสวรรค์เนี่ยนะครับ
เบอร์โทร ขอเบอร์โทรนิดนึงครับ
ครับศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง หนึ่งครับ แร่ตัวนี้เอาไปใช้สระว่ายน้ำก็ได้นะฮะเพื่อเป็นลดคลอรีน ครับ
ที่แล้วมัน
เนี่ยนะครับถังที่ทำแล้ว ของโรงเรียนวัดคลองคางนี่มีอยู่สี่ถังนะฮะแต่ตอนนี้ทำไปแค่หนึ่งถังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใส่แค่ไหนที่ทำแล้ว
เปิดสวิตช์ก่อน
วันนี้นายก
ไปที่แมนนวล
อบต.บึงเสนาทนะครับก็
แสดงว่าไม่ค่อยได้เปิดที่เนี่ย
ได้มาร่วมกัน
อันไหนคือลำต้นอันไหนคือลำต้น
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรสุมาลีพุทธวงศ์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองคางแดงประชานุกูลนะคะ
ลำต้นคือไหน
ซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดกลางนะคะ
นี่นักเรียนดูในวงกลมเขามีเขามีอะไรอยู่
จัดการเรียนการสอนและก็เปิดทำการสอนก็ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ
เขามีเขามีรูปอยู่อันนี้คืออะไรช่วยใช่ลำต้นป่ะ
มีนักเรียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนเศษนะคะ
ใช่ป่ะ อ่ะนักเรียนเอาคำ
แล้วก็อยู่ใน
ที่อ่านเมื่อกี้เนี้ยลงไปเขียนใต้ภาพ
ตำบลบึงเสนาท ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่สาม
คำไหน
ตำบลบึงเสนาท อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เอาคำนี้ไปใส่ตรงนี้
ซึ่งมีนายก
อ่ะ
สิริชัยผู้โพนะคะ เป็นผู้ควบคุมดูแลโรงเรียนของเรานะคะ
เขียนอย่างนี้เลยรออำลามตอโอตัวนี้โทต้นเขียนไปตรงนี้
แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือโรงเรียนของเราเนาะเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลนิดนึงนะคะ แล้วก็ชุมชนค่อนข้าง
เนี่ยมันขึ้นหน้าเลยช่อง
ยากจนนะคะ มีอาชีพรับจ้างแล้วก็ทำไร่นะคะ
นักเรียนเห็นช่องไหมเนี่ยเห็นช่องป่ะแป้งเติมนี่คือช่องตรงนี้
ทำสวนนิดหน่อย ซึ่งเราก็พยายามหา
เออ
อุปกรณ์การเรียน พยายามหาสื่อ
อย่างนี้
พยายามหาปัจจัยพื้นฐานนะคะมาให้กับ
ตรงไหนนี่เอาคำไหนเขียนเขียนนี่ก่อน
มอบให้กับนักเรียนนะคะทีนี้ทางนี้ทางนั้นเราจะมีปัญหาเรื่องน้ำดื่มนะคะซึ่งน้ำดื่มทุกวันนี้เป็นน้ำดื่ม
เอาคำไหนเขียน ที่เราอ่านเมื่อกี้เนี้ย คำไหน
บาดาลหรือประปา ซึ่งใช้ไม่ค่อยได้นะคะคุณเราก็เลยใช้วิธีที่ว่าต้องซื้อน้ำให้กับนักเรียน
เออเอาคำนี้มาเขียนใส่ตรงนี้ อ่ะ ดาวไม่เผา
ดื่มนะคะ ฉะนั้นครั้งนี้ก็ขอกราบขอบคุณนะคะ
คำไหน คำไหนเมื่อกี้นี้ที่อ่านนะ
ขอบคุณมูลนิธิ น้ำดื่มสะอาดเพื่อชีวิตนะคะ
คำนี้ใส่ตรงไหน
ที่ว่า
ตรงไหนคือลำต้น
กับท่านนายกสิริชัยผู้โพนะคะ
อันไหน
ที่ร่วมกัน
อ่ะเขียนลงไปช่องนี้
ดำเนินการให้กับทางเรียนของเราเพื่อจะ
นี่เลย
ให้น้ำดื่มสะอาด
เห็นยัง
นะคะ และเพื่อ ให้นักเรียนดื่มสามารถไว้ดื่มไว้ใช้ในโรงเรียนได้นะคะ
คำไหนเมื่อกี้นี้ที่อ่านนะ
ซึ่งก็ขอขอบคุณมาก
คำไหนที่เราอ่านรออำลามตอนต้นต้น
เลยนะคะ เพราะว่านักเรียนเราเนาะเป็น
อันนี้ เออ
เยาวชนวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะ
อันไหน แต่ตรงไหน
ค่ะก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ